ครับ สวัสดีครับ วันนี้หลังจาก ไปไล่มาเก็บมะนาว เพิ่งทำเสร็จครับ นี่ครับ คู่ละเจ็ดร้อยห้าสิบครับ ก็ มีท่านผู้ชมบางท่านอยากรู้ครับว่าสามล้อที่ผมทำขึ้นมา พอใส่สโลว์แล้วมันแตกต่างจากตอนไม่ได้ใส่มากน้อยขนาดไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูกันครับ โดย จะลองขั้นแรกลองก่อนครับ ลองแบบไม่ต้อง ใส่สโลว์ครับ ลองวิ่งเกียร์หนึ่งแบบไม่ต้องใส่สโลว์ดูว่า มันจะเป็นยังไง แล้วก็ลองใส่สโลว์ ต่อที่หนึ่งครับ แล้วดูว่าเป็นยังไง แล้วใส่สโลว์ต่อที่สอง ใส่ใส่สโลว์ต่อที่สาม ดูว่าความแตกต่าง ว่ามันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ แต่ว่ารถที่ผมใช้ มันไม่มีวัดรอบเครื่องบอกครับ ผมเลยทำการใช้วิธี mark เอาครับ mark แล้วเอาปากกาเมจิกขีด mark เอาครับ เพื่อเดารอบครับ เพื่อให้ รอบการวิ่ง ในการเร่งเครื่องให้เร่งเครื่องเท่ากันครับ เดี๋ยว ครับนี่เราจะมาดู ไม่ต้องใส่สโลว์ครับ วิ่งไปเลย ต้องใส่สโลว์มาเกียร์หนึ่ง ดูขีดดูเดี๋ยวเดี๋ยว ดูขีด ขีดขีดอันเนี้ยให้ให้ตรงกับตรงนี้ นี่นี่ครับ ไม่ได้ใส่สโลว์เกียร์หนึ่งความเร็วประมาณนี้ครับ ลองใส่สโลว์ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวรอวนกลับมาครับ นี่ครับ นี่ไม่ได้ใส่สโลว์ครับ ความเร็วประมาณนี้ครับ ไม่ได้ใส่สโลว์ นี่คือนี่คือเกียร์หนึ่งครับ พอพอลองใส่สโลว์สโลว์ต่อแรกเหยียบ นี่ลองใส่สโลว์ต่อที่หนึ่งครับ ก็จะช้ากว่านิดเดียวครับ ก็ช้ากว่า ก็ถือว่าช้ากว่าครับ นี่ครับใส่สโลว์ต่อที่หนึ่งจะประมาณนี้ครับ ใช้รอบเครื่องเท่ากัน พอพอ ใส่สโลว์ต่อที่สอง เดี๋ยวดูคราวนี้ใส่สโลว์ต่อที่สองครับ นี่ก็จะช้าก็จะช้าไปอีกครับ ก็จะช้าไปอีกครับ ประมาณนี้ครับสโลว์ต่อที่สอง นี่ครับ สโลว์ต่อที่สองประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ่าใช้สโลต่อที่สาม คราวนี้จะดูสโลต่อที่สามบ้างครับ นี่ครับ สโลต่อที่สามประมาณนี้ครับ เบาเครื่องครับทำให้เครื่อง บิดเท่าเดิมแต่รอบเครื่องขึ้นมากกว่าเดิมครับ เบาเครื่องครับ นี่คือสโลต่อสุดท้ายที่แรงที่สุดครับสำหรับสามล้อคันนี้ ประมาณนี้เลยครับ สโลต่อที่สาม อ่า นะครับ ก็ ก็ถือว่ากำลังแรงแรงใช้ได้ครับสโลพอใส่ต่อที่สามแล้ว ก็ถ้าผม ถ้ากระบะยาวแบบนี้แล้วบรรทุกหนัก สโลต่อเดียวไม่ไหวครับผมลองแล้วครับขึ้นโกกไม่ไหว ถ้าสองต่อต้องพุ่งตัวตั้งแต่ตีนโกกครับแต่ถ้าสามตัวกำลังพอครับไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องพุ่งตัวก็ได้ครับเร่งขึ้นจากกลางโกกก็ยังได้ครับ ก็ คือว่ามันยิ่งยิ่งช้าเท่าไหร่มันยิ่งแรงเท่านั้นนะครับ ก็ สโลสามต่อก็เมื่อกี้ก็ทดสอบไปแล้วครับ ก็ครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้ว ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ